สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมนะครับผม ก็ถือฤกษ์ถือยามนะครับผมวันนี้วันดีนะครับผมวันเสาร์ อยู่กันที่อำเภอไพรบึงศรีสะเกษนะครับผม ก็เป็นช่วงเริ่มต้นเดินทางนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมเดินทางวันนี้มาทำอยู่ไพรบึง2ขุขันประมาณ5คันนะครับผม ทั้งวันนะครับผม ขุขันไม่ใช่5เด็กขุขันประมาณ7นะครับผม7คันทั้งหมดก็9คันนะครับผมที่มาวันนี้ในโซนนี้นะครับผมงานติดตั้งก็จะเดินทางเป็นโซนๆนะครับผม ก็มาพบกับ L50 ครับผมเป็นสเต็ปโข่งซิ่งนะครับผม เทอร์โบเป็นโบใหม่แกนเทอร์โบจะอ้วนนะครับผมตัวนี้เป็นโบที่ช่างบิ๊กประกอบขึ้นเองนะครับผม ก็ทรงท่อก็เป็นทรงออกข้างนะครับเป็นท่อออกข้างนะครับผมเสียงก็จะดุๆหน่อยนะครับผมสำหรับงานลุยนะครับผมน่าลองฟังไกลๆ เสียงมันจะดุมันจะห้าวนะครับผมเทอร์โบตัวนี้ถ้าเป็นพวกโบ VGS ที่ช่างทำเสียงมันค่อนข้างเงียบนะครับเงียบนุ่ม สเต็ปนี้ก็หมดปัญหาเครื่องร้อนเลยนะครับผม ทั้งปัญหาเครื่องร้อนและก็การสึกหรอนะครับผมเพราะว่าเทอร์โบก็เป็นโบใหม่แกนเทอร์โบก็อ้วนกว่านะครับผม แล้วแต่คนชอบนะครับผม แต่อาจจะด้อยเรื่องเสียงปู้นิดหน่อยนะครับผม เสียงปู้บางคนอยากได้เสียงปู้ลั่นๆมันก็ต้องเล่นโบ VGS บางคนชอบประมาณนี้ก็สเต็ปนี้ก็จบครับผม เสียงปู้จะดังเฉพาะช่วงทำงานนะครับผมตัวนี้เป็นสเต็ปโข่งซิ่งหนึ่งนะครับผมสเต็ปแรก ก็จะมีประมาณ5สเต็ปนะครับผม นะฮะเสียง โอ้เสียงอย่างดังนะครับผมสำหรับคนที่พอใจในเรื่องเสียงปู้ผมว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วแหละ ก็ได้วิดหวานด้วยนะครับผมวิดหวานแบบธรรมชาติของอารมณ์เทอร์โบบาง แต่ถ้าเป็นโบ VGS นะครับผม VGS มันก็ไม่ได้เสียงห้าว ก็แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็เล่นตามเพื่อนนะครับผมเล่นตามเพื่อนก็โบ VGS โบเล็กก็ได้ 9,500 ก็ได้นะครับผม อันนี้เป็นสเต็ปโบประกอบนะครับผม ช่างออกแบบมาสำหรับรถลุยนะครับผม สำหรับใครที่ไม่ใช่รถลุยหรือรถใช้ส่วนตัวชอบเสียงก็จัดได้ครับผมไม่มีปัญหาเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าต้องรถลุยทุกคันนะครับผม นี่ครับเสียง นี่ครับผมเสียงก็ประมาณนี้ครับท่อก็เป็นออกข้างนะครับออกข้างก็เจาะบริเวณนี้นะครับผมอันนี้ก็เครื่องค่อนข้างร้อนแล้ว เดี๋ยวเรามาเช็ครั่วซึมนะครับผม สำหรับรุ่น L50 นะครับผมมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นรถใหม่เรามีแบบหรือมีสเปคเทอร์โบล็อกตายตัวอยู่แล้วเรารู้ว่ารถตัวนี้นิสัยมันเป็นยังไงนะครับเราจัดให้ได้นะครับผม เนี่ยเทอร์โบก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายครับเป็นโบประกอบแต่เน้นหมกนะครับผมเขาเรียกว่าโบหมก <laughs> ยอดใบใหญ่แต่โบไม่ใหญ่นะครับผม วันนี้ก็ส่งงานนะครับผมที่อำเภอไพรบึงเดี๋ยวจะไปต่ออีกประมาณ8คันนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณครับผม